เมื่อวันที่ 21-23 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา บริษัทนำคนต่างด้าวมาทำงานในประเทศ The First Good Man Group จำกัด พร้อมคณะได้เดินทางไปตรวจ Audit ณ สำนักงาน VDM จำกัด ณ เมืองย่างกุ้ง ประเทศเมียนมา พร้อมทั้งได้เข้าร่วมตรวจสอบขั้นตอนการเตรียมความพร้อมของแรงงานที่จะออกด่าน เดินทางมาทำงานในประเทศไทย ในวันที่ 25 ตุลาคม 2566 จำนวน 132 คน โดยการตรวจ Audit ในครั้งนี้ สำนักงาน VDM จำกัดได้ผ่านการตรวจประเมิน ครบทุกข้อกำหนดของมาตรฐานสากล โดยหัวข้อหลักในการตรวจประเมินมีดังนี้ 1. ข้อมูลทั่วไปของผู้ให้บริการ 2. ความสามารถในการให้บริการ 3. การจัดการด้านทรัพยากรบุคคลและด้านความปลอดภัย 4. ลักษณะสำนักงาน 5. ขั้นตอนการทำงานร่วมกันและแนวทางการแก้ไขปัญหา 6. การสรรหาแรงงานอย่างมีจรรยาบรรณตามหลักสิทธิมนุษยชน และปฏิบัติต่อแรงงานอย่างมีมนุษยชน ไม่เลือกปฏิบัติในการเข้ามาสมัครงานของแรงงาน ทั้งนี้ บริษัทได้นำข้อสรุปจากการ Audit ไปพัฒนาต่อยอดให้ดียิ่งขึ้น และเสริมสร้างการทำงานร่วมกัน เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพสูงสุด เป็นไปตามมาตรฐานสากล